เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น เก๊กฮวยน้องๆหยุดก่อนน้องเก๊กฮวยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเนี้ยกินเก๊กฮวยเย็นๆโดยที่ไม่ต้องไปหาถึงตู้แช่หรือตู้เย็นแล้วนะ คุณคือใครนะไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันคือใคร แค่จะบอกว่า นี่ นี่ ลูกอมสมุนไพรจีนเข้มข้นรสเก๊กฮวย ที่กินแล้วเย็นชื่นใจ อ่ะ เอาไปลอง นี่ละเหรอ นี่ เก๊กฮวย จริงเหรอ ไหนลองสิอืมเก๊กฮวยเน้นๆ แถมยังเย็นเหมือนแช่อยู่ในตู้เย็นอีก ว้า อ่ะ อ่ะ จะบอกว่าลูกอมเนี่ย กินแล้วไม่อ้วนนะ เพราะว่ามันเป็น sugar free แล้วเนี่ย มันซื้อที่ไหนเหรอพี่ อ๋อ ถ้าจะหาซื้อลูกอมนี้ใช่ไหมมันชื่อว่าลูกอมเอี๊ยะแซ เอาใหม่นะ ลูกอมเอี๊ยะแซ ขายตามร้านขายยา หรือตอนเนี้ยขายทางออนไลน์ ทักไปที่ Facebook หรือว่า ไลน์ ได้เลย ตามข้างล่างนี้ ลอง นี่ อ่ะอ่ะอย่าลืม นอกจากว่ามีเก๊กฮวยแล้ว ยังจะมีหล่อฮั่งก๊วยด้วย มีสองรสนะคะเยะแซ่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